สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการทำภาพพิมพ์ฉลุค่ะ ภาพพิมพ์ฉลุก็คือการสร้างภาพหรือสร้างรูปแบบต่างๆโดยใช้แผ่นวัสดุที่ถูกตัดเป็นลายหรือลวดลายแล้วนำมาวางบนพื้นผิวที่ต้องการพิมพ์ จากนั้นก็ทำการใช้หมึก สีหรือสารอื่นๆพิมพ์ผ่านช่องที่ฉลุไว้เพื่อสร้างลวดลายที่ต้องการ ซึ่งเทคนิคนี้มักใช้ในการพิมพ์แบบที่มีความซับซ้อนต่ำ สามารถสร้างงานศิลปะที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ในการทำภาพพิมพ์ฉลุประกอบด้วย ต้นแบบภาพพิมพ์ เทปกาว ฟองน้ำหั่นเป็นชิ้นๆ สีโปสเตอร์และจานสี แผ่นพลาสติกใส กระดาษร้อยปอนด์ แก้วน้ำล้างสี คัตเตอร์ และพู่กันสำหรับผสมสีในการพิมพ์ภาพฉลุขั้นแรกเราจะนำต้นแบบขึ้นมา จากนั้นเราจึงจะนำแผ่นพลาสติกใสมาวางบนต้นแบบ จากนั้นเราจะติดเทปกาวให้แน่นทั้งสี่ด้าน เพื่อที่ให้ตัวต้นแบบกับแผ่นพลาสติกไม่เคลื่อนในระหว่างที่เราทำการตัดฉลุ ทำให้ได้แบบงานตามต้องการและคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดในขั้นตอนถัดไปเราจะเตรียมคัตเตอร์เพื่อตัดตามลวดลายที่ฉลุเอาไว้ โดยนักเรียนอาจจะหาแผ่นรองตัดหรือตัดบนกระจกก็ได้ ซึ่งจะทำให้การตัดมีความ smooth มากขึ้น และเลือกคัตเตอร์ที่มีความแหลมคม จากนั้นใช้แรงกดเพื่อกดให้ลวดลายฉลุทะลุทั้งบนกระดาษร้อยปอนด์และกระดาษแผ่นพลาสติกใส ซึ่งจะทำให้นักเรียนนั้นประหยัดเวลาในการตัด และไม่ต้องมาย้ำในจุดๆเดิม ทำให้งานที่ออกมาดูเรียบร้อยสวยงาม เมื่อตัดลวดลายฉลุเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็แกะเทป และดึงกระดาษร้อยปอนด์ออกจากแผ่นพลาสติกใสให้เรียบร้อย จากนั้นก็วางแผ่นพลาสติกใสด้านบนกระดาษร้อยปอนด์และติดเทปให้แน่นเพื่อทำการพิมพ์ภาพฉลุตามลวดลายต่อไป โดยติดเทปกาวให้ครบทั้งสี่ด้านและล็อกให้แน่น จากนั้นก็เตรียมสีโปสเตอร์หรือสีอะคริลิกตามสีที่ต้องการ โดยอาจจะใช้เทคนิคการไล่น้ำหนักสีด้วย ก็จะทำให้ผลงานนั้นสวยงาม เช่น ดอกทานตะวันอาจจะมีการใช้โทนสีเข้ม โทนสีกลาง และโทนสีอ่อนควบคู่กันไป โดยเราจะใช้ฟองน้ำหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งสีเพื่อป้องกันสีเน่า และในการสแตมป์สีควรจะเริ่มจากสีอ่อน สีกลาง และสีเข้ม เพื่อให้สีไล่น้ำหนัก เมื่อเสร็จแล้วจะได้ผลงานที่สวยงามตามนี้ และนักเรียนสามารถนำเทคนิคการทำภาพพิมพ์แบบฉลุไปใช้กับงานศิลปะในรูปแบบอื่นได้ โดยอาจจะมีการประยุกต์ในเรื่องของการใช้เทคนิคการไล่น้ำหนักสี หรือการใช้พู่กันเคาะสีให้เป็นลายจุดๆ ก็จะมีความสวยงามเช่นกัน เป็นอย่างไรบ้างคะการทำภาพพิมพ์ฉลุ เป็นงานศิลปะที่ไม่ยากอย่างที่คิดเลย เพียงแค่มีอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นแผ่นพลาสติกใส กระดาษ สี ฟองน้ำ ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างผลงานศิลปะในรูปแบบอื่นๆได้ที่มีความสวยงาม